ผู้เชี่ยวชาญอังกฤษปี10อาหารไทยอร่อยแบ่งเป็น 5 เมนูสุขภาพดีและ 5 เมนูควรห้ามใจ ส้มตำ อาหารไทยยอดนิยมอุดมไปด้วยผักและผลไม้มีไขมันและแคลอรี่ต่ำมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีสูงข้อควรระวังเรื่องน้ำตาลและปริมาณโซเดียม ต้มยำกุ้ง มีแคลอรี่เพียง 50 แคลอรี่ต่อ 1 หน่วยบริโภค 240 กรัม และมีน้ำตาลเพียง 2 กรัมรสเปรี้ยวเผ็ดร้อนด้วยส่วนผสมของสมุนไพรพริกตะไคร้และข่าและมักจะเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งไก่หรือเต้าหู้เป็นโปรตีนเสริมข้อควรระวังน้ำซุปนี้อาจมีโซเดียมสูง ผัดผัก มีพลังงานประมาณ 200 แคลอรี่ต่อ 1 หน่วยบริโภค 240 กรัม เป็นแหล่งใยอาหารวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี แต่จะดีที่สุดหากผัดกับสมุนไพรและเครื่องเทศสดโดยเติมน้ำมันและเกลือเพียงเล็กน้อย ไก่ย่าง ไก่ย่าง 100 กรัมให้พลังงาน 230 แคลอรี่ ไก่ย่างมักหมักกับกระเทียมผักชี และตะไคร้อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันต่ำและวิตามินบีข้อควรระวังหากกินคู่กับซอสที่มีปริมาณโซเดียมสูง ปลานึ่ง หนึ่งในตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในเมนูอาหารไทยอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันต่ำมีแมกนีเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน B12 และซีลีเนียมงานวิจัยของ NHS ยังชี้ให้เห็นว่าการบริโภคปลามากขึ้นอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานประเภท 2 และโรคมะเร็งบางชนิดได้ 5 เมนูอาหารไทยควรห้ามใจ ผัดไทย เมนูเส้นจานเด็ดที่หลายคนชื่นชอบ แต่ทำจากเส้นก๋วยเตี๋ยวขาวขัดสีมักจะผัดในน้ำมันโรยด้วยน้ำตาลถั่วลิสงน้ำตาลปี๊บและน้ำปลา แกงมัสมั่นไก่ เป็นหนึ่งในแกงไทยที่มีแคลอรี่สูงที่สุด เนื่องจากมีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูง และมีผักน้อยทำจากส่วนผสมของกะทิมันฝรั่งและถั่วลิสงมีคุณค่าทางโภชนาการต่ำอีก ทั้งยังเสิร์ฟพร้อมข้าวสวย ซึ่งจะยิ่งเพิ่มแคลอรี่มาก ข้าวผัด ทำจากข้าวขาวและน้ำมันปรุงอาหารมีไฟเบอร์และสารอาหารต่ำไขมันและแคลอรี่สูง อีกทั้งยังเติมซอสและเครื่องปรุงรสโซเดียมสูง ปอเปี๊ยะทอดไส้ผัก อย่าให้คำว่าผักมาหลอกปอเปี๊ยะเป็นอาหารทอดกรอบที่มีไขมันสูง และให้คุณค่าทางโภชนาการต่ำมีทั้งแป้งและน้ำมันและต้องทอดด้วยอุณหภูมิสูง อีกทั้งยังเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสหวานที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง1จานมีปริมาณแคลอรี่ไขมันและน้ำตาลสูง ถึงแม้ว่ามะม่วงจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่บ้าง แต่ข้าวเหนียวมะม่วงรสหวานผสมกับกะทิและมะม่วงสุกยิ่งเพิ่มปริมาณคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลขัดสีสูงในขณะที่มีไฟเบอร์โปรตีนและสารอาหารอื่นๆต่ำ